สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับซ้อเก๋แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะมื้อนี้นะคะซ้อเก๋ก็สิพาไปเฮ็ดเมนูสร้างเงินอีกคือเก่านะคะสำหรับคนที่ไปเฮ็ดกินแล้วก็เฮ็ดขายคือเก่านะคะสร้างอาชีพได้เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเมนูมื้อนี้นะคะก็จะเป็นเมนูไข่ปิ้งนะคะ หรือไข่ทรงเครื่องนะคะเออนะผู้ใดที่เฮ็ดเป็นหรือเฮ็ดบ่เป็นนะคะ ไปเฮ็ดพร้อมกันเลยกับซ้อเก๋เลยนะคะอ่ามึงจะเฮ็ดเป็นเพิ่งจะเฮ็ดมื้อนี้คือกันนะคะเออบ่รู้ว่าจะเป็นจังใดนะคะ ไปเบิ่งกันเลยนะคะไป้าย จ้าเราก็จะมีไข่นะคะมื้อนี้จะใส่สิบแปดหน่วยนะคะเราก็จะไปล้างทำความสะอาดไข่นะคะให้สะอาดแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาตอกไข่นะคะ ตอกเอาไข่นะคะเอาใส่ซ้ำไว้นะคะ เพื่อเอาหน่วยของเรานะคะ ไปนึ่งกันนะคะ ก็จะตอกตรงหัวแบบนี้เลยนะคะ ใส่มือเบาๆนะคะค่อยๆตอกแบบตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไข่จะแตกได้นะคะ ค่อยๆเจาะจ้า จ้าก็จะเจาะประมาณนี้นะคะ ค่อยๆเจาะนะคะเราก็จะเอาเปลือกไข่ตรงนี้ออกนะคะ เพื่อจะเอาไข่ออกจากลูกนะคะ จะบ่ให้หน่วยไข่เฮาแตกนะคะ จ้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ชามไว้นะคะเราก็จะตอกไข่ออกนะคะ ประมาณนี้นะคะจนเสร็จทุกหน่วยเลยเด้อจ้าเด้อแล้วเราก็จะไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยนะคะจะเฮ็ดประมาณนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกหน่วยเลยจ้า ต่อเสร็จนะคะเราก็จะไปวางใส่ถ้วยนะคะ เออ ถ้าเราบ่มีถ้วยตะไลก็เอาประมาณนี้เลยนะคะ คือกี่เลยเด้อนะคะ คือซ้อเก๋นี่ละนะคะ เอาฝานะคะ มาตั้งไข่กันจ้า ก็จะเฮ็ดประมาณนั้นเลยนะคะเราจะไปต่อไข่ให้จนเสร็จเลยนะคะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จเลยนะคะ ถ้าเราบ่มีอุปกรณ์นะคะ คือจั่งซ้อเก๋นี่ก็เอาฝานะคะ มาวางได้เด้อจ้าเด้อ เอาสิ่งที่เรามีนั่นล่ะนะคะ เออเนาะ เอาไข่ออกเบิดแล้วนะคะเราก็จะไปทำการปรุงรสชาติกันนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเลยนะคะเฮ็ดไปประมาณนี้เลยเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากใส่สามสิบหน่วยสี่สิบหน่วยเฮ็ดตามสูตรนี้ได้นะคะ แต่ก็ปรุงเครื่องให้เข้มกว่านี้นะคะ อันนี้คือสูตรนี้คือสิบแปดหน่วยจ้าเราก็จะเคาะไข่ให้เสร็จแล้วเราก็จะเช็ดออกนำนะคะทำความสะอาดให้นำเด้อนะคะ จ้าก็จะประมาณนี้นะคะเราก็จะไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ จ้าเราจะไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ คือขั้นตอนปรุงไข่จ้า จ้าเราก็จะตีไข่นะคะ ให้อ่าแตกเลยนะคะ ประมาณนี้นะ คนไข่นะคะ คนเสร็จเราจึงจะปรุงกันนะคะ จ้า เราตีไข่ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงกันนะคะ จ้า เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีพริกไทยนะคะ พริกไทยบดหนึ่งช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เราจะใส่สองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะ ครึ่งช้อนหรือหนึ่งช้อนจ้า แล้วก็ผงปรุงรสหมูนะคะ หนึ่งช้อนจ้า แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อนจ้า แล้วก็จะเป็นหอมซอยนะคะ หนึ่งต้นนะคะ ไผบ่มักหวานนะคะ บ่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จ้า ก็จะประมาณนี้จ้า จ้า เราก็จะมาผสมเครื่องปรุงของเราต่างหากเลยนะคะ เอาถ้วยมาผสมต่างหากนะคะ คนให้เข้ากันจั่งจะเอาไปใส่ไข่นะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ สองช้อนนะคะ ต่อด้วยน้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อนจ้า ผงชูรสนะคะ หรือว่าผงนัวนะคะ หนึ่งช้อนจ้า ผงปรุงรสหมูนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ พริกไทยนะคะ พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้ว เราจั่งจะเอาไปเทผสมไข่กันจ้า จ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปผสมกันกับไข่เลยนะคะ คนส่วนผสมให้ของเราให้ละลายนะคะ เครื่องปรุงให้ละลาย แล้วก็เราก็จะมาใส่ไข่กันนะคะ จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะคนอีกเทื่อนะคะ ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะเป็นหอมนะคะ สุดท้ายนะคะ จ้า ก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ผู้ใดบ่ใส่หอมก็ได้นะคะ แต่อันนี้ทำกินนะคะ ก็เลยใส่หอมลงไปนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาขวดบีบนะคะ มากรอกไข่ลงไปนะคะ เพื่อจะไปหยอดกับตัวหน่วยไข่ของเรานั่นเองนะคะ จ้า เราก็จะมาใส่หน่วยไข่ของเรานะคะ เพื่อง่ายต่อการกรอกไข่นะคะ จ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไข่นะคะ มาหยอดใส่กับหน่วยไข่จ้า ก็จะเฮ็ดประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะเอาไข่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ จะใส่บ่เต็มหน่วยนะคะ ให้เหลือ อ่ะ เพื่อแบบเขาสุกนะคะ เขาจะพ่นขึ้นมาจากหน่วยไข่นะคะ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ จะบ่ใส่เต็มนะคะ เหลือไว้นิดนึงนะคะ เพื่อตอนที่เขานึ่งนะคะ เขาจะได้พองขึ้นนะคะ เราก็จะไปใส่ให้เรื่อยๆเลยนะคะ ให้เสร็จเลยนะคะ ก็เฮ็ดจั่งซี้ต่อไปเรื่อยๆเลยจ้า จ้าเราก็จะไปใส่ให้เสร็จเลยนะคะ แล้วก็จัดวางลงในถ้วยในอ่าฝาขวดน้ำของเรานั่นเองนะคะ ถ้าผู้ใดมีถ้วยตะไลนะเออคือจะดีเลยนะคะอ่าซ้อเก๋บ่มีนะคะ ก็เลยจะใส่เป็นฝาขวดน้ำแทนนะคะ จ้าเฮาใส่เสร็จนะคะเฮาก็จะมานึ่งกันนะคะ ตั้งไฟอ่ากลางนะคะนึ่งนะคะ ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ นึ่งโดยการบ่ต้องปิดอ่าฝาให้มันแบบมิดชิดนะคะ ถ้ามิดชิดนะคะ จะเฮ็ดให้ไข่ของเฮาแตกได้นะคะ แตกก่อนสุกเลยนะคะอ่าไปเบิ่งกันว่าซ้อเก๋จะแตกหรือบ่แตกนะคะ มีบางคนนะคะที่บอกว่าเฮ็ดยากมากๆเลยสำหรับไข่ปิ้งใส่ทรงเครื่องนะคะ เพราะว่าเฮ็ดยามใดก็จะแตกยามนั้นนะคะ เออนะ <laughs> จ้าก็พยายามนะคะ เปิดเบิ่งนะคะ ทุกห้านาทีนะคะอ่าก็จะประมาณนี้นะคะนึ่งไปสักพักนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะเช็คเบิ่งนะคะ ว่าสุกยังนะคะ ถ้าอ่าเราเสียบไม้ลูกชิ้นลงไปแล้วนะคะไข่ลอยขึ้นแสดงว่าสุกนะคะ จะประมาณนี้นะคะเราก็จะเช็คทุกหน่วยนะคะ ถ้าสุกก็แสดงว่านี่ถ้าบ่สุกเราก็จะนึ่งต่อไปเรื่อยๆอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะจ้าก็จะประมาณนี้นะคะเราก็จะเช็คเบิ่งนะคะอ่าแสดงว่ายังบ่สุกนะคะ ถ้าถ้าเขาบ่ติดไหม้ขึ้นมาแสดงว่ายังบ่สุกเราก็จะนึ่งต่อไปอีกนะคะใช้เวลาโดนอยู่นะคะ เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนตลอดเลยนะคะจ้าก็จะมาเบิ่งอีกนะคะ เอาแล้วนะคะ <laughs> เออมีการแตกขึ้นเกิดขึ้นนะคะ โอ้ยนอนะคะ อุตส่าห์ว่ามาเบิ่งดูๆแล้วนะคะ มาเปิดอีกเทื่อนึงคือแตกนะคะ เออ <laughs> โอ้ยแสดงว่าปิดแน่นเกินหรือว่าจังใดนะคะ หรือว่าไฟแห้งเกินนะคะ เออ ลองไปปรับปรุงกันเฮ็ดเบิ่งนะคะ อาจจะเช็คนะคะ แสดงว่าเขาสุกแน่แล้วนะคะ ก็จะมีหน่วยแตกที่หน่วยบ่แตกนะคะ เออเนาะค่อยๆเฮ็ดกันนะคะ ต้องใจเย็นอีหลีแหละ <laughs> ต้องเป็นคนที่แบบเฮ็ดเนี่ยคือใจเย็นอีหลีนะคะ เนาะเพื่อสุกแล้วเราก็จะปรุงนะคะอ่าก็จะมีหน่วยแตกกับหน่วยบ่แตกนะคะเนาะผิดถูกลองกันได้นะคะ เออเนาะเราจะได้รู้นะคะ ต่อไปเราก็จะแบบใส่ไฟอ่อนกว่านี้แล้วก็พยายามอย่าไปปิดแน่นนะคะ เพราะว่าเขาจะแตกง่ายนะคะ จะประมาณนี้เลยจ้าเราก็จะไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการเสียบไม้แล้วก็ไปย่างนะคะ จะเอาไปปิ้งไฟนะคะ อุ่นไฟเพื่อความหอมจ้าจ้าเราก็จะมาเสียบไม้กันนะคะเนาะหน่วยที่บ่แตกก็หลายอยู่เด้นะคะ แต่ว่าแตกก็มีเนาะมันมันก็คือประสบการณ์ของเรานั่นแหละนะคะ ทดลองเฮ็ดนะคะ ถ้าผู้ใดจะไปเฮ็ดขายก็พยายามนะคะ ใส่ไฟอ่อนที่สุดนะคะ แล้วก็พยายามอย่าปิดแน่นนะคะซ้อเก๋ก็อาจจะใจร้อนแน่นิดนึงนะคะ เออ นั่นแล้วนะ <laughs> เออนะคะ อยากชิมแล้วนะนะนั่นแล้วนะคะก็เลยปิดฝาแน่นแน่นิดนึงนะคะ มาเปิดไฟปิดไมค์อยู่นี่นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้แน่นไปนะคะ ตอนแรกก็ใจเย็นอยู่ช่วงสุดท้ายใจร้อนจ้า <laughs> เออเราก็จะเสียบไม้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปย่างกันนะคะ เสียบให้เสร็จเลยนะคะ อ่าก็จะมีตัวนี้นะคะ ที่บ่แตกนะคะบ่แตกก็หลายหน่วยอยู่เด้นะคะ เออเนาะ <laughs> จ้าลองเฮ็ดกันเบิ่งนะคะ มันก็บ่ได้ง่ายแล้วก็บ่ได้ยากเลยนะคะสำหรับการเฮ็ดไข่ทรงเครื่องนะคะ จ้าเราก็เสียบอ่าไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะไปปิ้งกันนะคะ หรือไปย่างกันนั่นละนะคะ เพื่อความหอมจ้า จ้าเราก็จะมาย่างนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ เพราะว่าไข่เฮาสุกแล้วนะเราก็จะมาย่างแป๊บนึงนะคะจักห้านาทีก็ได้นะคะหมุนไปหมุนไปให้เขาอ่าเพิ่มความหอมให้เขานะคะแล้วเราก็จะเป็นอันเสร็จนะคะเราก็จะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปคือการชิมจ้านะคะ ไปชิมกันรสชาติกันนะคะปิ้งไปสักพักนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จนะคะ จ้าเสร็จแล้วจ้าไข่ปิ้งของเฮานะคะ มาเฮาจะมาแกะเบิ่งข้างในกันนะคะ มาชิมรสชาติกันนะคะ ถ้าใส่หอมนะคะ ก็จะประมาณนี้ละนี่หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่นะคะ เออนะ <laughs> จ้าแกะเสร็จแล้วนะคะเฮาก็จะมาชิมรสชาติกันนะคะ เบิ่งข้างในกันนะคะ แน่นมากๆเลยนะคะ บอกเลยนะคะ สูตรนี้แซ่บบักคักเด้อนะคะ แน่นนะคะ เนาะบ่เหมือนกับอ่าที่ร้านค้าเขาเฮ็ดขายนะคะ แน่นมากๆเลยจ้า อืมแซ่บนะคะนัวนะคะ สูตรนี้นัวบักคักเลยนะคะแซ่บนะคะ พอดีเลยนะคะ ชิมอีกคำจ้า อืมแซ่บนะคะ ลองเอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดขายกันได้นะคะ สูตรนี้เนาะขอแค่ใจเย็นๆนะคะ อย่าปิดฝาแน่นกับพ่อนะคะไข่เฮาจะได้บ่แตกนะคะ จ้าไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้า ผู้ใดเบิ่งคลิปจบนะคะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆโชคๆมั่นๆกันทุกคนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า